เพราะการงานชัดเจนการเงินชัดเจนบริวารชัดเจนนะคะทุกอย่างชัดเจนมากเลยนะคะคนวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์นี่ปีหกสี่นี่ทะลักทะลวงทะลุทะล้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วให้มีพระอุปคุตนะคะมาบูชานะคะแล้วรู้สึกว่า ท่านจะมีบทให้สวดเนาะทุกวันอาทิตย์อะค่ะคุณก็สวดสักครั้งหนึ่งนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะให้คุณสวดสักครั้งหนึ่งถ้าคุณคิดจะทำฟังดีๆนะทุกคนการที่ครูค่ะออกมาเป็นไกด์ไลน์ในการนำทางคุณแบบนี้ถ้าคุณเชื่อให้คุณทำอย่างต่อเนื่องถ้ามันยังไม่ได้คุณต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเพราะครูบอกแล้วว่าแม่หมอคนนี้การันตีที่หนึ่งปีเต็ม นะคะแต่ถ้าวันนี้นะคะที่ผ่านมาในอดีตนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ยังไม่มีทีมงานไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเจ้านายไม่เคยให้การสนับสนุนลูกน้องไม่เคยโอเคด้วยเลยทำอะไรก็ดูผิดพลาดไปหมดทำอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณเชื่อครูค่ะปีหกสี่นี้ล่ะค่ะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะปีหกสี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณจะลุ่งพุ่งแรงกว่าทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงเสาร์สู้คุณไม่ได้เลย ดวงคุณจะพุ่งถ้าเป็นซุปตาเป็นดาราธรรมดานะคะอยู่ๆคุณจะได้เป็นดาราซุปตาระดับต้นของประเทศไทยเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือถ้าคุณขายอะไรนะคะการขายของคุณจะพุ่งกระฉูดอย่างน่าเหลือเชื่อเลยหรือว่าการที่คุณลูกน้องไม่เคยชอบเลยเจ้านายไม่เคยชอบเลยอยู่ๆเขาจะพลิกกลายเป็นผลักดันคุณส่งเสริมคุณช่วยเหลือคุณแต่ถ้าหากว่าคุณไม่เคยมีทีมงานเลยคุณจะมีทีมงานหลั่งไหลมามหาศาลแต่ถ้าคุณมีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณดีอยู่แล้วการงานดีการเงินดีทุกอย่างดีอยู่แล้วเจ้านายสนับสนุนลูกน้องเยอะแยะมากมายการขายของคุณก็เป็นเลิศ คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะปีหกสี่คุณจะก้าวกระโดดพุ่งแบบขึ้นยานแบบไม่มีเห็นฝุ่นใครเลยนะคะคุณจะไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่ครูบอกคุณต้องเสริมดวงด้วยการบูชาพระอุปคุตนะคะใครที่ไม่รู้จักพระอุปคุตก็ไปเสิร์ชนะคะและไปหานะคะว่า พระอุปคุตเป็นยังไงนะคะเพราะบางอย่างครูก็ไม่รู้เหมือนกันครูก็ไปเสิร์ชเหมือนคุณนี่แหละค่ะว่าคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่า นะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ